สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋าอยู่กับเจ้า Everest Wildtrak นะครับคันสีดำคันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวขับ4นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีพิเศษเนี่ยจะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับคันนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับแปลงหน้า F150 เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ด้านหน้าสุดนะครับตรงนี้เราแปลงหน้านะครับชิ้นบนเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นตัวฝากระโปรงนะครับตัวนี้ก็เป็นงานของ F150 เลยนะครับด้านบนเนี่ยเขาจะมีตัวช่องลมนะครับติดตั้งให้นะครับเป็นตัวสกู๊ปแบบนี้นะครับมีตัวโลโก้คำว่า Raptor ติดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับตัวสกู๊ปตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจาะจริงด้วยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางของตัวฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงหน้าก็จะมีมิติเหลี่ยมสันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็คมนะครับด้านหน้าเนี่ยมีมิติในส่วนของตัวช่องลมด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะเอาอากาศนะครับเข้าไปในห้องเครื่องได้ด้วยนะแล้วก็มิติตัวนี้นะทำให้ตัวรถเนี่ยดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ตัวฝากระโปรงนี่ใหญ่เห็นไหมฮะเลยเสา A มาด้วยนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้ก็คือ wide body ออกมานั่นเองนะครับและในส่วนของตัวด้านหน้าครับตัวนี้กระจังหน้าครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวเซต F150 เลยนะครับโลโก้ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้ามองเผินๆเนี่ยคล้ายๆตัว Raptor V6 เลยนะก็ DNA ของ V6 เนี่ยครับก็มาจากตัว F150 นี่แหละนะครับตะแกรงรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้ครับมาพร้อมกับตัวไฟ 3 จุด ไฟ mini light 3 จุดด้านบนตัวนี้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนี่ฮะมีในส่วนของตัวคำว่าตัว R ตัวนี้นะครับเป็น Raptor R นะสำหรับคันนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวกันชนหน้ากันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกันชนหน้าเนี่ยนะครับทำใหม่นะครับตัวใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ก็สเกลเนี่ย1 ต่อ 1เลยนะครับมีไฟตัดหมอกมานะครับตัวนี้นะครับข้างละ4ดวงเป็น LED ด้วยนะครับตัวนี้มาในส่วนของกันชนแต่งตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้2ห่วงครับ กล้องเดิมก็ยังอยู่นะครับกล้องหน้านะครับเซ็นเซอร์เดิมนะครับที่กันชนก็ยังติดมาให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ในห่วงเดิมเนี่ยนะครับอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมานะครับเสริมเข้ามาแบบนี้เลยทำห่วงแดงแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับตัววัสดุเนี่ยเป็นวัสดุอย่างดีเลยครับแข็งมากนะครับในส่วนของไฟหน้าถัดมาตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้างานจากวีแลนนะครับตัวนี้ก็ เป็นงานแท้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวลายเส้นที่ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับสูงต่ำนะครับมาพร้อมกับตัวไฟตัว F ตัวนี้นะครับก็คือเป็นไฟ daylight นะครับรุ่น F150 นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับพามาดูมิติตัวรถด้านข้างกันหน่อยนะครับมิติตัวรถด้านข้างเนี่ยก็จะ wide body นะครับตีโป่งใหญ่ออกมานะครับแบบนี้ก็จะมีเหลี่ยมสันเนี่ยค่อนข้างที่จะคมนะครับแล้วก็ดูใหญ่มากขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดุดันนะครับมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อครับตัวนี้นะฮะซุ้มล้อจะมาเซตเดียวกันนะครับเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับมีไฟที่ตัวซุ้มล้อด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะชุดแต่งมาด้วยกันเลยนะครับแบบนี้นะเพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กขนาดใหญ่ตัวนี้ครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับขนาด ขอบ 20 นะตัวนี้ Offset นะครับจะเป็นลบ 45 นะครับงานจาก Fuel นะครับตัวนี้งานอเมริกาแท้เลยแข็งแรงแล้วก็ลายนี้เนี่ยที่อเมริกาฮิตกันมากๆนะครับลายแม็กสวยนะราคาก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่รู้จัก Fuel อยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นแม็กที่ราคาแพงแล้วก็ ใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าแม็กเขาแข็งมากๆนะครับมาพร้อมกับยางตัวนี้ครับยางตัวนี้ก็ยอดฮิตอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นยาง ของแอมนะครับตัวนี้เป็น AT ครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นยางขนาด 35 คูณ 12.5 R20 นะครับโมนยางใหญ่นะครับหนาแล้วก็บึกมากนะครับสำหรับยางนะครับลูกค้าอยากได้แบบแน่นๆก็จัดให้นะครับให้เข้ากับตัวล้อแม็กตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนี่ยก 2 นิ้วเห็นไหมพอใส่ยางใหญ่ปุ๊บเนี่ยดูมองไม่เห็นเลยว่ายกขึ้นนะฮะเปลี่ยนปีกนกไปให้เรียบร้อยนะแต่โช้คเนี่ยนะครับใส่เป็นโช้คของตัวProfender นะครับ 2.0 sub tank ด้วยนะครับตัวนี้นะครับติดตั้งมาเป็นแท่งสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับก็ สามารถที่จะระบายความร้อนนะครับเข้าสู่ตัวแท่งตัวนี้ได้ดีนะครับโอเคช่วงล่างก็อัปเกรดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับพามาดูตัวด้านบนหน่อยนะครับด้านบนก็เสริมเป็นตัวสปอตไลท์ตัวนี้เข้าไปนะครับซ้ายขวาเลยนะครับตัวนี้สไตล์เมกันเลยนะครับ พามาดูตัวรถด้านข้างกันบ้างครับสำหรับตัวนี้ก็เสริมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของบันไดเหล็กงานของ Hamer ครับตัวนี้นะครับรุ่น SM105 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะครับมีไฟ2พื้นมาด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับด้านบนก็ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคันนี้ก็นะครับติดฟิล์มไปให้นะครับกันศาสตร์นะครับราวหลังคาก็เดิมจากโรงงานครับของ Wildtrak เขาจะเป็นราวหลังคาที่มีร่องด้านบนแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะทำสีเป็นสีดำนะครับจากเดิมเขาจะเป็นสี เงินนะครับตัวนี้นะครับก็ทำเป็นสีดำเรียบร้อยเลยนะครับตัว body ด้านข้างครับตัวนี้นะครับใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับก็ให้รับกับตัว body ด้านหน้าที่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ตีโป่งออกมาอ้วนครับมีคิ้วล้อนะครับไฟที่ซุ้มล้อก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับใส่ตัวนี้มาด้วยนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรนะบังโคลนใช่ไหมนะตัวนี้นะครับบังโคลนนะครับหรือกันโคลน นะตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นกันโคลนนะครับงานดีเลยนะตัวนี้ มีตัวอักษรคำว่า Raptor SVT ด้วยนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Ford เขานั่นเองนะครับในตัว F150 ส่วนนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัวด้านหลังนะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท่อนะครับปลายของ Akrapovic นะครับตัวนี้เสียงเพราะมากๆนะครับสำหรับท่อตัวนี้ก็เปลี่ยนมานะครับเป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะครับออกทางเดียวกันนะออกทางขวาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นท่อคู่ออกมานะครับแบบนี้นะครับออกปลายคู่นะครับท่อตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นงานของ Akrapovic นะตัวนี้รถแข่งใช้กันเยอะมากนะครับแล้วก็ในโซนด้านหลังตัวนี้ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับก็เป็นเซตเดิมจากโรงงานนะครับไฟท้ายแบบ signature นะครับตัวนี้ด้านหลังก็สลักคำว่า Wildtrak เข้าไปนะครับติดตั้งเข้าไปแบบนี้นะครับมีตัว Kick Sensor ด้วยนะตัวนี้นะครับสามารถเตะเปิดด้านหลังได้ด้วยนะครับสำหรับฝาท้ายของ Ford Next Gen Everest นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเล็กน้อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ Next Gen Everest ก็ถือว่าค่อนข้างหรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนของ Wildtrak นะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นส้ม Cyber Orange นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับภายในเนี่ยนะครับบรรยากาศเขาจะมีไฟส่องด้วยนะสำหรับห้องโดยสารตัวนี้ เป็นแสงสีฟ้าโทนสีฟ้าครับพวงมาลัยได้มาเป็นแบบ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีปุ่มกดต่างๆเนี่ยเป็น multifunction นะ ด้านขวาเนี่ยควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอสีขนาด 12 นิ้วเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่มากับรถคันนี้นะครับสามารถล็อกความเร็วขณะขับขี่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับก็คือสามารถปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับตัวนี้มีระบบในส่วนของตัว Stop and Go ด้วยนะตัวนี้นะครับถึงหยุดนิ่งเลยนะครับในส่วนของหน้าจอ 12 นิ้วนะครับตัวนี้ก็ให้มาในรุ่นของ Wildtrak ตัวท็อปตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวแท่นชาร์จมาด้วยนะครับตัวนี้ จะมีแท่นชาร์จแบบไร้สาย แล้วก็ตัวชาร์จ USB Type C ก็มีมาให้นะครับนี่ฮะที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นตัวคันเกียร์นะครับแบบไฟฟ้านะครับหรือ e-shifter นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหุ้มหนังสีส้ม Cyber Orange เช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับใช้งานสามารถ ใช้ระบบในส่วนของการถอยจอดเข้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัวหัวเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว เบรกมือนะฮะตัวนี้เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่ Drive Mode นะครับตัวนี้มีทั้งหมด 7 โหมดนะครับสำหรับ มีทั้งหมด 6 โหมดนะครับสำหรับรุ่น Everest Wildtrak ตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับตามความเหมาะสมเลยนะครับมี 2 H 4 Low 4 High นะครับให้ครบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ shortcut ก็มีมาให้นะครับสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะสำหรับเบาะเนี่ยครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้คำว่า Wildtrak ครับปักอยู่เป็นสีส้ม Cyber Orange นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับเป็นไฟฟ้า 8 ทิศทาง มีตัวดันหลังเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Everest Wildtrak นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุด แล้วก็แพงที่สุดในรุ่นของ Next Gen Ford เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,899,000นะครับยังไม่รวมชุดแต่งนะครับนะตัวนี้ F150 ก็คือแต่งแยกนะครับตัวนี้สำหรับใครสนใจชุดแต่งแบบนี้หรือว่าชุดแต่ง Everest อย่างอื่นก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับมีแบบแต่งให้เยอะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเซ็ตที่แพงที่สุดเลยนะครับสำหรับใครอยากได้ทรงนี้นะครับแบบนี้ก็ทักเต๋ามาได้นะครับในช่อง YouTube ครับเต๋าฟอร์ด Channal นะครับหรือสามารถโทรเข้ามาครับ 0979188324 วันนี้ฝาก Everest Wildtrak แต่ง Body Kit F150 Raptor ด้วยนะครับ วันนี้เต๋าฟอร์ดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ